สวัสดีครับผม ครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องธวัชชัย ชาแนล คือเก่านะครับ มื้อนี้สิพามาเข้าครัวเฮ็ดเมนูครับ เมนูนี้คือหมกหม้อปลาดุกครับ นี่เครื่องครับ
ถุงเจ็ดกรอบ
นี่ครับปลาดุกนะครับ ตามด้วยผักนะครับ มีผักหยังแหน่นะครับ มาชมกันเลยนะครับ ผักอีตู่นะครับ ชีลาวนะครับ ผักสะแยง ต้นหอมนะครับ นี่ครับ พริกกะเหรี่ยงครับ หอมแดง ตะไคร้ กระชายนะครับ ล้างคาวปลานะครับ ด้วยเกลือนะครับ นี่ครับ เทเกลือโรยนะครับ ล้างคาวปลานะครับ นี่ครับ มักกะไลค์นะครับ ใช่กะแชร์นะครับ กดติดตามให้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ
สะอาด
เอาไปล้างน้ำนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดเลยครับ
อันนี้เขา
ปลาดุกนะครับ นี่ครับ ปลาดุกล้างเรียบร้อยนะครับ แล้วเรามาตำเครื่องกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นี่ครับ ตะไคร้นะครับ หั่นตะไคร้นะครับ หั่นตะไคร้ตำนะครับ อันดับแรกนะครับ นี่เรามาตำเครื่องกันเลยนะครับ ตามด้วยพริกแห้งนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ พริกแห้งนะครับ โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ
พริกแห้ง
ตามด้วยเกลือนะครับ เกลือโรยจักหน่อยครับ นี่ โขลกนะครับ ตามด้วยนะครับ หอมแดงครับ นี่ครับ โขลกนะครับ บ่ต้องละเอียดก็ได้นะครับ หอมแดงครับ ตามด้วยนะครับ กระชายนะครับ นี่กระชายตำนะครับ กระชายนี่ตำละเอียดเลยนะครับ จัดไปครับ นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ เครื่องในการหมกหม้อปลาดุกนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ทุบนะครับ ทุบหั่นนะครับ นี่ครับ ให้มันหอมนะครับ ใส่ลงไปครับผม นี่ครับ น้ำเปล่าหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ
ผงนัวครับ
แล้วก็ผงชูรสนะครับ ลงไป
มันมีเกลือแล้ว อย่าเพิ่งใส่น้ำปลาหลาย
ตามด้วยน้ำปลานะครับ นี่ครับ น้ำปลาหน่อยหนึ่งนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับ ทีเด็ดเลยครับ น้ำปลาร้านะครับ ตัวนี้ครับ เด็ดเลยครับ น้ำปลาร้านี่ก็ใส่หลายเติบนะครับ เพราะว่านัวลึกนะครับ แซ่บๆ ครับ สูตรนี้ครับ
แซ่บแท้ครับ นี่แนวนัวครับ นัวลึกคุณนะ
มักกะไลนะครับ ใช่ก็แชร์นะครับ กดติดตามให้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมและติดตามนะครับ มักคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับ สูตรเด็ดครับ แบบอีสานอีสานครับผม
สิเฮ็ดให้มันหอม
ใส่น้ำมันพืชนะครับ นี่ครับ น้ำมันพืชหน่อยหนึ่งนะครับ ให้มันหอมนะครับ ถ้าเราใส่น้ำมันพืชไปแล้ว มันก็สิมีหอมจักหน่อยนะครับ ซอยนะครับ น้ำมันพืชซอยนะครับ
นี่ครับ ตามด้วยเครื่องที่ตำไว้นะครับ
พริกกะเหรี่ยงนะครับ นี่ครับ ตามด้วยพริกกะเหรี่ยงนะครับ นี่ใส่ลูกโดดไปเลยครับ หรือว่าลูกโดดนะครับ นี่ครับ กัดนะครับ จักหน่อยหนึ่งครับ มีรสเผ็ดจักหน่อยนะครับ
ซิมนะครับ
เสียปลาลงแล้ว
โอ้ พอครับ สนับไปจักหน่อยครับ
พอ
ปลาลงครับ นี่ครับ ต้นหอมครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ ผักต้นหอม ซีลาว ไปครับ นี่ครับผักขะแยงครับ แนวหอมอีกนี่ครับ ผักอีตู่ครับ
ใส่หลายแซ่บหลาย
กระชายครับกระชายทุบ ตำส่วนหนึ่งทุบส่วนหนึ่ง
ขรุ่นนะครับ นี่ครับ
คนให้เข้ากันนะครับ เขาน้ำเขาเนื้อครับเนี่ยผักกระจายครับ หมกหม้อครับ ปลาดุกหมกหม้อนะครับ เด็ดๆครับ นี่ครับหม้อครับ เห็ดกระมังบักไงนะครับ
ปรับไฟนะครับ นี่ครับ ไฟอ่อนๆนะครับ เลียก้นหม้อว่าซั่นนะครับ ไฟอ่อนๆบ่ต้องปรับไฟแรงนะครับ ปรับไฟให้ได้ที่นะครับ ไฟอ่อนๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยหม้อข้างเลยนะครับ แจ๋วครับพี่น้อง
นี่ครับ นี่ครับ มาเบิ่งครับ หมกหม้อปลาดุกครับ มื้อนี้ครับ เดี๋ยวเปิดครับ โอ้ยครับ ไอ้ทวนๆ ครับ นี่ครับ รอให้ปลาดุกสุกนะครับ แล้วก็น้ำมันก็สิเหือดแห้งจักหน่อยนะครับ นี่ครับ สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ สุกแล้วครับ ปลาดุกเปื่อยนะครับ เปื่อยพอดีนะครับ แล้วก็น้ำเหือดแห้งพอดีนะครับ มันจะมีน้ำอยู่จักหน่อยหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ตักเสิร์ฟนะครับ ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ มันสิมีน้ำคลุกคลิกนะครับ จักหน่อยนะครับ นี่น้ำลงเหลียงจักหน่อยนะครับ หมกหม้อปลาดุกนะครับ นี่ครับ แซ่บเลยครับ เด็ดแฮงครับ ตัวนี้ครับ สูตรเด็ดเลยครับ เรียบร้อยครับผม นี่ครับ ตักเสิร์ฟเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนครับ โอ้ นี่ครับ หมกหม้อปลาดุกครับ นี่ครับ อย่างแจ่มเลยครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ และติดตามนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม